พลังงานแม่เหล็ก สว่างยิ่งพลังงานศักย์พลังงานจลน์ ของลุงได้ทุกพลังงาน นะพลังงานที่เหนือชั้นกว่าก็คือพลังงานศักย์ นะฮะ ไม่มีใครที่จะเข้าใจโดยแจ้งพลังงานศักย์ พลังงานศักย์ก็คือเรื่องของความโน้มถ่วงของโลกใบนี้เอง คนไหนเข้าถึงตัวนี้ปุ๊บก็จะพลังงานมาใช้ได้ ทุกรูปแบบหลายเยอะเลยนะพลังงานศักย์ที่หนูเคยเรียนนั่นแหละครับพลังงานจลน์เหมือนกัน นะแต่ ลุงมันจะมีแปลกตรงที่บอกว่า ในพลังงานตรงนี้ถ้า set zero ได้ set zero หมายความว่า เรื่องเงื่อนไขของเวลาครับผม เวลาต้องเป็นศูนย์ นะเวลาเป็นศูนย์ก็คือเป็นภาระเป็นภาษาของพุทธศาสนาก็คืออากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังปัจจัตตังปัจจัตตังตรงนี้มันแปลว่าความเป็นเฉพาะตัวรู้ได้เฉพาะตัวเช่นหนูรู้ได้เฉพาะตัวเท่านี้คนข้างเคียงหนูก็จะไม่รู้ลุงก็รู้มีได้เฉพาะตัวเหมือนกันนั้นหนูกับลุงเวลาเนี้ยจะเข้าใจพอยต์นี้ด้วยกันเพราะว่าเอาร่างกายหนูเป็นตัวเบ็ดเสร็จขาดคือ confirm ด้วยร่างกายจริงๆหนูใช้ร่างกายไปอยู่วิทยามาเยอะแยะมากต่อมากแล้วเรียนก็เรียนมาเยอะแล้ววิชาที่เคยเรียนมาเหตุไฉนมันจึงไม่ช่วยปลดปล่อยความทุกข์ในตัวของตัวเองเลยหลักศาสนาทั่วไปก็ที่เคยฟังมาแต่นี่ไม่ใช่มันเกินนั่นขออนุญาตกันแล้วกันเกินกว่าศาสนาที่พูดถึงกันแปลว่ามันถึงเวลาเบ็ดเสร็จขาดครับผมในเรื่องราวของพลังงานบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์ลุงพูดคำสุดท้ายนะว่าหนูเรียนมาเยอะมันสะสมพลังงานไม่บริสุทธิ์มาเยอะมีถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนตัวหนูกันแล้วกันนะ มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่หนูมีพลังงานที่บริสุทธิ์เป็นตัวเชื่อมต่อกับลุงเวลานี้ลุงมีพลังงานที่บริสุทธิ์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินต่างหากลุงใช้ส่วนเกินช่วยหนู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงก็ต้องรักษาตัวเองแน่นอนลุงต้องไม่มีโรคภัยแค่จะไม่เบียดเบียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะขอให้เข้าใจในรูปแบบมุมมองนี้มันเกินวิชาการใดๆในโลกที่จะร่ำเรียนกันมาแต่ให้ประโยชน์โดยตรงกับมนุษย์โดยตรงเหมือนกันเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มาแล้วครับมาช่วยมนุษย์นะครับหนึ่งในนั้นก็คือหนูเองรับได้ไหมครับคำอธิบาย
แล้ว แล้วหนูจะมีอาการอีกไหมคะ
พูดใหม่ครับ
แล้วแล้วหนูจะมีอาการอีกไหมคะ
ถ้าถามเช่นนี้ลุงตอบว่า
อะไรอย่างนี้หรือว่า
อยากจะให้มันกลับคืนมาอีกไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ลุงไม่พูดถึงพฤติกรรมเลยไหมไม่มีเลย
หรือพฤติกรรม
ลุงคือเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยครับให้ให้ทราบโอเคนะ นิดนึงขอทวนครับอ่ามันจะไม่กลับมาหาหนูอีกเหรอแล้วลุงก็ขออนุญาตถามว่าจะเอาคืนไหมล่ะ <laughs> จะทำไงนะภาษาลุงจะสวนอย่างนั้นเลยครับจะเอาคืนไหมล่ะได้นะแน่ไว้ตรง <laughs> ก็อย่าเลยเนาะ
ค่ะ
ให้มันไปจากชีวิตของเราเถอะ
ค่ะ
นะจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในรูปแบบที่เรามีเราเป็นดีไหมครับ
ดีค่ะ
<laughs> โอเคยังไงก็สื่อสารกันต่อนะอย่าลืมนะพวกเราเจ้าก็คือ
ค่ะ
TikTok Family นะคะ สักวันหนึ่งเดี๋ยวจะได้มีการ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณลุง
จะได้มีการปรากฏตัวคนคนหนึ่งจำไม่ด้วยนะครับ ว่าเออ
ค่ะหนูติด